ชมคุณเวลาคุณพี่สักหนึ่งนาทีนะคะ
ค่ะ
พอดีทางบริษัทของเรามีงานมาแนะนำนะคะ เป็นงานง่ายๆ เพียงแค่คุณพี่เข้าไปชื่นชมในคลิป tiktok ของเรานะคะ
อืม
เพื่อเพื่อเพิ่มยอดไลค์ยอดวิวให้ทางร้านค้าของเราค่ะ ทางบริษัทจะมีการตอบแทนให้นะคะ
ค่ะ
คลิปละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทค่ะ รายได้ต่อวันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงแปดร้อย บาทค่ะ ไม่มีการสมัคร ไม่มีการสูญเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
คุณพี่พอจะสนใจไหมคะ
อืม ก็ต้องดูเวลาก่อนนะคะ
ที่นี้ไม่ไม่ได้จำกัดเวลานะคะ ถ้าคุณพี่สะดวกตอนไหนคุณพี่ก็เข้าไปดูตอนนั้นได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็ปกติก็เข้าเล่นอยู่แล้วค่ะ
คุณพี่สะดวก add ไลน์ของน้องไหมคะ
เอ่อ เมื่อวานก็มีมาโทรมาอยู่คนนึงนะคะ คุยประมาณนี้เลยค่ะ บอกว่ามาจาก Lazada โปรโมชั่นส่งฟรี สินค้าให้ฟรี ส่งฟรี แถมโค้ดส่วนลดอะไรฟรีเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ให้ add ไลน์ พวกคุณเป็น อ่า ไม่ทำมาหากินอย่างอื่นเหรอคะ จะมาหลอกลวงคนอื่นแบบนี้เหรอคะ ฮะ
พี่เห็นเขาหลอกลวงแบบนี้เหรอคะ
โอ้ยเขาออกข่าวทุกวันค่ะ เขาเตือนกันเขารู้กันหมดแล้ว
ถ้าเขารู้เขาปิดบริษัท
ไม่ต้องทำ
ถ้าถ้าเขารู้เขาปิดบริษัทแล้วค่ะคุณพี่ เขาไม่ได้มามาหลอกลวงคุณพี่หรอกค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเหรอ อ่า ไม่